มาเนอะมาเนอะ
อ้าวขึ้นเหินใหม่เด้อนี่เด้อ
โอ้โห
พิธีขื้นเฮืนไห่เนาะ
เราลำตามมาตามลำมันจะว่าเลย
มีแค่
เลยโอ้ โอ้ยเลย อ๋อนี่ก็บุญก็เลยไม่โอ้
ขื้นเฮืนไห่ขื้นเฮืนไห่
อ้าวไปไปก็ไปเออมามามากูจะไปกูเป็นผู้ใหญ่กูได้แต่งโดงนำมือได้ กูจะไป เราเราเราเก็บ
มีอุ้มสาดอุ้มมอนไปนำเนาะ ขื้นเฮืนไห่ ตามฮีตของประเพณี แห่สาดแห่มอนสามหอบเนาะ
สิได้บ่มีตู้นะ พอนไปนี่
พอโลดพอโลด
โอ้ยบอกหวานกลับมาขายเนาะ
อันนี้เป็น แค่ ขื้นเฮืนเนาะ
แซ่บแซ่บ
ข้าวว่าเออ มีเงินไม่ใช่ฟ้าเต็มว่า
เออ
มาคูน
เออ
ดีไม่แห้งนี่แหละ
คันว่าคำว่าคูณน่ะก็ขึ้นมา
ว่าเป็นปอบเป็นก้า
คันบ่คำบ่คูณน่ะบ่บ่เอาได้คำคำคูณ
คูณนี่แหละ
คอนองาก็มีบ่เฮ้ย
มี
แก้วแหวน คำมีบ่
มีถือมาพ่อ
ขึ้นมาคันสิคำสิคูณคันบ่คำบ่คูณบ่ขึ้น คำคำคำคูณขึ้นมาคำมาคูณขึ้นมาโลด มาเบิ่ง
เย้มาฮดได้ไหมไอ้มางอยเฮ็ดนะ
เลย
โทษกู แค่ขึ้นโทษคนที่โต
เอ้า มาค่ำมาคูณเลยเออกุมชุมเย็นได้เบอร์ ฮ้อนเบอร์เดินแหละ
พด พดขนองผู้ลง พดแต่โหผู้นาน
จูงขึ้นนี่นะพ่อ
พดกุ๊บเลยเนาะเออพดกุ๊บ
จูงผู้เฒ่าขึ้น
ยังบ่พอเป็ดผู้ลงจูงเงา
มาจูนะมันขึ้นผู้เดียวนะมันขึ้นเหมือนไม่
เห็นจะจูงแค่หาเชือกข้าวมาพ่อพ่อ แค่ขึ้น
ยับขึ้นยับลง ยับ
โอ้แม่
คนนี้บ่
เออนั่นแล้ว
อ่า
เมื่อไหร่มันปัดมาเลย
ติบเขาน่ะเอ็ดใหญ่ๆมาสิ ใหญ่ๆเอ็ดต่ำ
อ่า ต่อมาเรื่อง เพิ่นว่าเออได้ เลิกไม่ร้ายเนาะ
เออ
ตกคนท้อง แล้วจะจะฝ่ายไม่ดับ เอาประชา
ๆห้าสิบนี่กะยังจะ
ที่
มันก็ได้เบาแล้วนะ
ทุกหัวมาตั้ง มีห้า พออยู่เห็นเนี่ยมาอยู่ข้างมันแต่ข้างมันจะเหินเด้อ ก็ก็ทุกไปทุกเจ จะวัดมีไงชีวิตมีใคร เราก็ จะจะพูดถึง
โอ้ยจ้าหัวจะกลางนั่นก็นี่แน่
ใช่
โยมันมัดตัวนี้แหละน้อย
เราก็แค่รับประชุมกัน สิ่งใช้สบายน่าจะพูดง่ายๆตาหลายๆมันคือ
เป็นตะปูตะปาดที่มึงเนี่ย
กลางวันและกลางคืนให้ฉัน ปีโตก็เศร้าเศร้า
ไปจูมา อ้าว อ้าวอยู่จังหวัดไรวัดตู้ชาวติดตุปา
โอ้เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นเมื่อยนะเพิ่นนอนแล้วเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เบิ่งได้กินกันนี่เลยบ่ย มาแล้วบัด ที่นั่นแม่
ไก่ผู้น้อย ไก่น้อยไก่น้อย
ไก่คอแหบไก่คอแหบ
ไก่ไก่กับไก่เท้า
ไก่น้อยไก่น้อย
ไก่ใหญ่
ไก่น้อยฮะไก่น้อย
ไก่
เบิ่งแล้ว
ฮอนมันเด็กเป๊ะๆนะฮะไก่คนจีน
เราเพิ่นเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นเมื่อยเนี่ย
อันดังเด้อ
ตื่นเลยเด้
อ๋อ
แกตื่นแล้ว
เป็นอะไรเอ่ย นอนเฮือนไว้ใช้ผ้าดีนี่มันเป็นอะไร ค้ำคูนอยู่บ่
พันลากคือบ่ว่าพันนอนน้ำเช้า น้ำนอน เออมันจกไก่ปอดจุงไห่แก่เฮา
เออ
มีแต่น้ำแต่น้ำบ่อก่อชะลาได้ มีแต่เงินข้าวแก้วไหลมาบ่ยาบ่ขาด
เออ
เออไหลหนองทองไหลมาถม
เออ
มีแต่ห้างมีเป็นดีได้
อันนี้
ไม่
เว้าลาว
ไปว่าไทย เพิ่นท้องพักชวนบ่เว้าไทยบ่
ป่า
พ่อพ่อจึงห้อง
คือว่าผู้ไทยพ่อท้องพักชวน
ไทยได้เล่าได้
เออ
ไทยได้เอา แม่แล้วเราไทยโลก
เออ ฟัง
หายเจ็บหายไข้หายพยาธิหายลูกค้าแล้วบ้านนี้
เออ
อยู่เฮือนหลังนี้อยู่ดีปิดโชค
สาธุ
เป็นผู้ห้างมีมีน้ำกันชืบจางนี่แล้ว
เออ
เว้าจนมาลายพูน
เว้ามาดังๆนี่คือว่า เสียงคือบ่ดังบ่ได้
เขาก็จะพังเอาเนาะ
เบิดเท่านั้นแล้ว
เออ
เชงก็เชงแล้วงามแล้วคักแล้ว ในกาแก้ญาติไม่
อืมจะมีประโยชน์โทษมาเลย
ว่าจะแปลก
ใช้ใช้ดอกไม้ละลายเลยถึงนี่
ใครทุกคนไหน
ล่างโทษมืด
มาแต่พระเจ้า
เงี้ยเงี้ยเลยที่หัว
มาพดมาชง
อยู่ดีไม่แห่
เจ้าแม่เจ้าพันเลย
เจ้าเหตุเจ้าควันเออ